ไปกันใหญ่เรตติ้งสองเสน่หาเจอละครช่อง8แซงแล้วจ้า ยังเข็นไม่ขึ้นสำหรับสองเสน่หาละครแนวร้ายๆแรงๆของวิกพระราม4ที่ได้พระนางระดับเจมมาและคิมคิมเบอร์รี่หวนกลับมาจับคู่กันอีกครั้งหลังเคยสร้างปรากฏการณ์คู่จิ้นมาแล้วจากละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษแต่ดูเหมือนการ comeback รอบนี้ผลลัพธ์จะผิดคาดมากไปหน่อยเพราะเรตติ้งที่ออกมาทรงๆไม่ขยับเขยื้อนไปไหนแถม2 EP ล่าสุดก็เหนื่อยหนักเพราะนอกจากโดนคู่แข่งอย่างหลงกลิ่นจันทร์ช่อง7ทิ้งไปไม่เห็นฝุ่นยังโดนเรือนร่มงิ้วช่อง8จี้มาติดๆและ EP ล่าสุดก็ถูกแซงเรียบร้อยโดยสองเสน่หาทำได้ไปแค่ 1.9 ในขณะที่เรือนร่มงิ้วได้ไป 2.0 ส่วนหลงกลิ่นจันทร์พุ่งไปถึง 4.3 งานนี้เรียกว่างานหินงานหนักในการกระชากเรตติ้งคืนสุดๆแฟนๆคิมเจมต้องเร่ง speed ส่งกำลังใจกันให้รัวๆแล้วล่ะเพราะนี่ก็ใกล้โค้งสุดท้ายเต็มแก่แล้วเน้อ